So give me reason to prove me wrong, to wash this
อะไรกันทำไมที่นี่มันเละอะไรอย่างนี้จังเนี่ยดีแล้วนี่แน่เอาไปกิน ตุ้ม นี่ทำลายสาย destroy เฮ้ย เฮ้ยแกเป็นตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยออกไปดีมากนั่นแหละ มันคือตัวอะไรเนี่ยเปรตดำเหรอไม่เคยเห็นเลยเคยเห็นแต่ Siren Head กับ Headlight อายะค่ะเย็นจัง ไม่เหลือ เฮ้ยเจ้าเปรตหน้าปี หน้าปลีหัวปลีนี่แหละตาย โอ้ตายง่ายอยู่นะ ว่าแต่มันคือเปรตอะไรเดี๋ยวไม่รู้จักเลย โอ้โห มีแค่นี้เองเหรอ เฮ้ยอะไรคุณโอ้ มันมีการแอบด้วยแข็งแกร่งจริง ตายยัง ตายแล้ว ฮัลโหลในนั้นมีคนอยู่ไหม โอ้ ชัดแจ๋วเลย เฮ้ยเลือดใจเย็น ใจเย็นนะแก บ้านะไม่เป็นไรเลย แข็งแกร่ง นี่เนี่ย เอาดาบีโอไปกินนี่เนี่ยตาย โอ้แข็งแกร่งจริงๆเลยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยไม่ธรรมดา ว่าแต่นี่นำมา ขึ้นไม่ได้ ว่าแต่ มีในนั้นอีกไหมเนี่ย เพราะว่ามันกลมกลืนมากมันสีดำเหมือนกันนะ ดังนั้นเราต้องเอาของหนักยัดเข้าไป หมดแล้วใช่ไหม เพื่อความแน่ใจ มีแค่นี้เองเหรอเปรตไอ้เปรตดำเนี่ยไม่เคยเห็นแต่ก็ เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างดี เห็นไอ้วงจรนี้มันขัดหูขัดตาเอาไป ดีมาก นั่นแหละ <laughs> โอ้สุดยอดจริงๆเลยเนี่ย มันทำไมเปรตแถวนี้มันกระจอกจังแล้วตัวมันก็เล็กด้วยนะ โธ่มันจะมีตัวใหญ่แล้วเนี่ยเหรอผู้นำมันน่ะเอ้ยแล้วจำนวนมันเพิ่มขึ้นด้วยนะ บ้านะมันเป็นไม่ได้มันมีแค่ตัว มันเป็นไปไม่ได้อ่ะโอ้ เลือดใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหแล้วก็ เกลียดรู้สึกเลย มันไม่มีมันไม่ เป็นโอ้ยมันตีกันอยู่ใช้จังหวะเนี่ยแหละที่มันกำลังชุลมุนวุ่นวาย ไม่เป็นไรเลยอ่ะเอานี่ไป นี่ยามองระเบิดยามอง เฮ้ยมันเจ็บอยู่มันเจ็บแสบปวดร้อนอ่ะ เป็นสัมภเวสีเปรตงั้นเหรอไม่เคยเจอมาก่อนเลย โอ้ไม่โดนเลยเนี่ย โอ้ มันแข็งแกร่ง มันสามารถหลบกระสุนได้หรือว่ากูยิงไม่แม่นเองวะน่าจะยิงไม่แม่นเองนั่นแหละ โอ้ระเบิดนี้ค่อนข้างรุนและดาบนี่ด้วยมูตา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 มูเอาตายแล้วเหรอ บ้านะมันสามารถล่องหนได้ไอ้จริงมันไม่เห็นระยะ เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น เอาไปกิน มันหลบได้ หรือว่าเรายิงไม่โดนน่าจะยิงไม่โดนเอง เอาระเบิดยามอง รันซะ มันโหดมาก และใช้ทรัพยากรเยอะด้วยเพราะว่ายิงมั่ว ไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันโหดเลย นี่เนี่ยเอาไปกินระเบิดยาหม่องนั่นแหละขอให้อร่อย ตายยังน่าจะตายแล้วล่ะ เฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอบ้ากันน่ะ โอ้เลือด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  ใจเย็นใจเย็น ห่อเปรต โอ้มันมีลูกน้องเฝ้ามันด้วยเหรอ โอ้โหยังไม่โดนเลยเนี่ย โอ้โห บ้าน่ะมันไม่เป็นอะไรเลย โชคดีด้วยเนี่ยตัวมันสูงมันก็เลย เห็นเรากระจอกแต่ความจริงไม่เราโหดแต่ บ้าน่ะระเบิดอัดไปสักขนาดนี้มันยังไม่ตายอยู่เลยนี่ แข็งแกร่งเกินไปแล้วดีโอผู้ ดีโอไม่ผู้นี้ ช่างมัน โอ้โห นี่แหละนี่แหละนี่แหละ เอาไปกินระเบิดยามอง โอ้โห breaking เอ้ยเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้มันชื่อว่า breaking news เหรอเนี่ยข่าวลวนเพราะว่าเคยได้ยินอยู่ รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่ไอ้พวก แต่ตัวมันใหญ่มากเลยนะใหญ่เหมือนใหญ่พอๆกับ DAY-17 ตัวเมื่อก่อนแล้วนี่เข้ามาทำไมฮะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เอาไปเอากินกินกินอร่อยไหมอร่อยไหมมีดอะเอาไป มันไม่ใช่มีดธรรมดานี่มันคือดาบเพชรกว้างได้ ตาย อ๋อ รู้สึกว่าการโจมตีระยะโอ้ยแป๊บนึง นี่คิมชิมสันข้ามไป หรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหมันโหดมากเลยทุกคน รู้สึกว่ามันจะไม่สนใจผมด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายก็คือ ไม่นะ รู้สึกว่าการฟันนี่รู้สึกจะเป็น damage ที่แรงที่สุดแล้วอ่ะ หรือเปล่า ไอ้เมฆเสียง บ้าน่ะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว รู้ละเราต้องปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมา เย้ตูม เดี๋ยว น่าจะยังไม่เสร็จเอาอีกรอบตูม ฉันได้พลังใหม่แล้ว กิน อย่าบอกว่ามันมีลูกน้องอีกนะต้องไป บ้านะ แข็งแกร่งมาก ตายนี่แน่ ไอตัวใหญ่ด้วยเย้ โอ้ยแข็งแกร่งอ้าว ถือว่าแข็งแกร่งไม่ใช่น้อยถึงแม้จะ damage ไม่เท่า Day 17มีอีกไหม พลังของเรานี่ช่างแข็งแกร่งจริงๆ นายต้องสำรวจก่อนถ้าเกิดมันมี ตัวเล็กมันอาจจะเจริญเติบโตเป็นตัวใหญ่แล้วก็ มีลูกแล้วก็ อาจจะมีจำนวนมาก
แม่อยากยืม
โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะสำหรับการสู้กับ Breaking News ใช่ไหม Breaking News ตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ มันจะเรียกว่าตัวเล็กอะ <laughs> ตัวเล็กเขาบอกตัวเล็กแต่ความจริงมันตัวเท่าคนไม่ใช่ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคลิปบูแลก EP 27โอเคบ๊ายบาย